พี่มินครับทำมุมได้เปรียบแดนชำระบาปหน่อย สี่ วี สี่ แดนชำระบาปค่ะ ต้องมาแล้วปะ สี่ วี สี่ ครับ สี่ วี สี่ แดนชำระบาปหน่อยค่ะ อ้าว พี่เพิ่งรู้ว่ามันมีในแรง เพราะฉะนั้นก็จัดไปเลยค่ะ
หนึ่งหัววะหนึ่งหัววะ นี่ไงสองหัวดิ สองหัวดีครับสองหัวดีครับสองหัวดีครับน้องๆ พี่เขาที่พี่เขาเป็น หนึ่งหัวดีเพื่อน ไหว
Double kill.
สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเราจะไปทำมุมได้เปรียบใน สี่ วี สี่ แดนชำระบาปค่ะ อะไรนะ ถามว่าชุดพี่มินเอามาจากไหนหรอ พี่เอามาจากกิจกรรมล็อกเป้าเข้าชาร์จค่ะ ซึ่งกิจกรรมจะถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ซึ่งชุดมันสวยมากๆเลยนะคะ เข้ามาในหน้ากิจกรรมแล้วเนี่ยมันจะให้เราทำการเริ่มจั่วไพ่นะคะ เราจะต้องหาไพ่ที่มีชุดผู้หญิงอันนี้อยู่ ซึ่งค่ากระสุนเนี่ยมันจะค่อยๆแพงขึ้นด้วยนะคะ และจนแล้วจนรอดค่ะ ในที่สุดก็ออกมาใช้ไปทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสอง เพชร หรือประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ถ้าหากเหมาหมดตู้อยู่ที่ สองพันสามร้อยหนึ่ง เพชรนะคะ อื้อหือ นี่มันสวยกระชากไส้นี่เองค่ะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะคะ และช่วงนี้ก็มีกิจกรรมบูย่านะคะ เล่นครบ สองร้อย มีดลอยเข้าคลัง ง่ายๆก็คือให้เล่นตั้งแต่ ห้าสิบ นาที หนึ่งร้อย นาที จนถึง สองร้อย นาทีนะคะ เพื่อรับ skin มีดอันนี้ ง่ายๆก็คือเล่นให้ครบ สามชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะคะ เป็นการสะสมเอาไม่ได้เล่นวันเดียวเนาะ
Okay.
ซึ่งก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันน่ะ พี่มินมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ โดยปกติแล้วเป้าสีขาวมันจะอยู่ทางขวามือของตัวละครเสมอ เพราะฉะนั้นให้หาตำแหน่งที่สามารถ snap ยิงจากทางขวาได้ เพราะถ้าหากเราไป snap ทางซ้ายเนี่ยมันจะยากกว่านะคะ แถมหัวของตัวละครก็จะมาบังเป้าของเราด้วย เอาล่ะ ไปดูกันกับมุมได้เปรียบ สี่ วี สี่ แดนชำระบาปนะคะ มันมีทั้งหมด เจ็ด เมืองด้วยกันนะคะ มาเริ่มกันที่ทางแยกกันเลยดีกว่า ซึ่งมุมที่ได้เปรียบนะคะ จะอยู่ทางซ้ายมือนั่นเองค่ะ เนื่องจากบริเวณนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งก่อสร้างรวมถึงรถบรรทุกอยู่เยอะนะคะ ให้เรา snap ยิงง่ายๆเลยค่ะเวลาจะเดินเกมก็พุ่งไปตรงๆได้เลยหรือจะมาทางขวาก็ได้นะคะ ข้อดีของทางแยกก็คือมันจะมีรถบ้านสีขาวอันนี้แหละค่ะ เนื่องจากว่ามันมีโซฟาอยู่ข้างหน้าค่ะ เราทำการต่อ ice wall ไปประมาณสอง step นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถขึ้นมาอยู่บนอันนี้ได้ อ่า นี่ไง หลบได้เนียนๆอยู่นะ คือขอให้เป็นรถบ้านสีขาวอันนี้นะคะ ทุกหลังมันจะมีโซฟาอยู่ข้างหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นสามารถขึ้นได้ทั้ง map นี้เลยนะคะ นี่ไง เป็นไงมองเห็นศัตรูชัดมากค่ะ แถมมันยังมีจะงอยอันนี้ยื่นออกมาด้วยค่ะ เอาไว้หลบกระสุนนะคะ เพราะจริงๆแล้วว่ารถบ้านพวกนี้มันสามารถยิงลอดระหว่างขาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆต้องระวังให้ดีเนาะ ส่วนฝั่งที่เสียเปรียบนะคะ มุม snap มันน้อยสักหน่อยหนึ่ง ไม่ไปตรงๆก็มาทางขวานะคะ เพื่อที่จะได้ snap ยิงแบบนี้ได้เนาะ ส่วนถ้าหากอยากมา snap ฝั่งซ้ายนะคะ ก็ได้เหมือนกันแต่มันจะลำบากสักหน่อยเพราะว่ามันต้องยองไปด้วย เป็นเพราะว่าเราสามารถยิงทะลุรั้วอันนี้ได้นะคะ ส่วนฝั่งที่มันได้เปรียบเนี่ยมันได้เปรียบเป็นเพราะว่ามันสามารถขึ้นเต็นท์ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะให้เรามาตั้ง ice wall ตรงนี้ค่ะ จริงๆสามารถตั้งได้ในหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็มาขึ้นทางด้านหน้า แต่ว่าขึ้นคนเดียวมันขึ้นไม่ได้ อาจจะให้เพื่อนนะคะ มาเป็นฐานให้เราเหยียบ หรือไม่ก็น้องๆนะคะ มาตรงที่เขิบตรงประตูรถอะ่ะ มันจะสามารถทำให้เราปีนขึ้นมาบนรถได้ค่ะ นี่ยังไงล่ะ เราสามารถมาอยู่ตรงเต็นท์ผ้าใบอันนี้ได้แล้วนะ นี่เป็นไงศัตรูมองไม่เห็นเวลาเราลงเนี่ย เราก็สามารถลงทางนี้ได้นะคะเฮ้ย แล้วมันไม่ advance พอ เรามาอยู่ตรงใต้เต็นท์ได้ไหม เออ ต้องให้เพื่อนเป็นคนต่อตัวเท่านั้นนะคะ อ่า แล้วเราต้องกดยองเข้า เพราะตรงนี้ไม่สามารถหมอบได้ แต่มันก็เป็นมุมยิงที่ใช้ได้อยู่นะ แบบถ้ามองผ่านๆอ่ะศัตรูอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ค่ะว่าเราอยู่ตรงนี้ และในบางครั้งนะ ถ้าหากศัตรูมันอยู่ในรถบ้านนะคะ เราก็ทำการหย่อนระเบิดเข้าไป เอ้ย เป็นโกโก้คัน หรือจริงๆอ่ะ รถบ้านสีขาวนะคะ มันจะมีช่องตรงนี้ค่ะ โยนเข้าไปเลย เมืองต่อมาคือโมดเฮาส์นะคะ มุมได้เปรียบอยู่ด้านบน ส่วนคนที่อยู่ข้างล่าง อืม ตายยั่งเขียดค่ะ ข้างล่างเนี่ยยากมากที่จะชนะข้างบนได้นะคะ เป็นเพราะว่าข้างบนน่ะสามารถวิ่งเข้ามาที่โรงเรียนได้ไวมากๆ ฝั่งเสียเปรียบอาจจะต้องยอมอ้อมหน่อยแล้วกันค่ะ ซึ่งถ้าหากเราอ้อมออกขวาเนี่ย มันก็จะทำให้มุมยิงของเราง่ายกว่านะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ หรือเราจะมา snap ยิงตรงบันไดนี้ก็ได้นะคะ แล้วมุมที่ดีที่สุดสำหรับฝั่งเสียเปรียบนะคะ ก็คือบ้านสีเขียวอันนี้แหละค่ะ ให้เราวิ่งขึ้นไปบนชั้นสอง จากนั้นให้ทำการยิงลงมาค่ะ อ่า ผ่านหน้าต่าง เป็นไงล่ะมุมนี้ เอ้ย ถ้ามองไม่เห็นก็ออกมาตรงหลังคาได้ แต่บ้านหลังนี้ก็ต้องระวังนะคะ มีคนปาระเบิดขึ้นมา หลบให้ทันด้วยล่ะ อาจจะไปอยู่ห้องที่สองก็ได้นะ โอ้โห และในนั้นมั่วสุมอะไรกันอยู่ หนีแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย มีตัวผู้ชาย เอ้า ไปล็อกตัวดาว แต่พอบ้านสีเขียวมันไม่มีหน้าต่างนะคะ มันยิงข้างหลังไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะอ้อมมาค่ะ เพราะว่าเนินบริเวณนี้มันสูงมาก จนคนอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ว่ามีศัตรูลักลอบมาแล้ว นี่ไง เป็นไง ยิงฟรีแบบ easy easy เลยไหม เอ้า โดนลักค่ะ อีพันยาเหรอ เมืองต่อมาก็คือโรงตีเหล็กนะคะ มุมได้เปรียบก็คือขวามือข้างล่าง เพราะว่ามันมีที่จอดรถเยอะไง เราก็ไป snap ตรงนั้นเนาะ ซึ่งซ้ายขวาเนี่ยโล่งมากๆต้องหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะวิ่งไปอาคารกลาง หรือ snap มาตรงบริเวณจอดรถก็ได้ แล้วตรงข้างหน้าก็มีเคนอีก
เมามินยัวเมามินเมามิน
เฮ้ย
เออเอาเมามินเมามินเมามิน
เมื่อกี้ยังบอกว่าพี่เป็นคนอื่นอยู่เลย แล้วพอเล่นจริงมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ว่าฝั่งเนี้ยได้เปรียบกว่าเห็นเห็นนะน้องๆ เอ้ย นี่แหละเป็นไง แล้วก็ snap ตรงเคนเอานะคะ อันนี้อยู่ตรงนั้น เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่ง
การเลยสวย
งัดหัวไป
ตึงตึงจัด
หรือเราอาจจะหยุดพักนะคะ แล้วค่อยอ้อมไปตรงหลังคอนเทนเนอร์ก็ได้ค่ะ ซึ่งทั้งสองฝั่งนี้สามารถตั้ง ice wall ขึ้นตรงกล่องนี้ได้นะคะ จากนั้นก็กระโดดขึ้นหลังคาเพื่อเป็นมุมยิงที่สูงกว่านั่นเองค่ะ ในส่วนของฝั่งเสียเปรียบเนี่ยมาตรงๆก็ได้หรือจะมาทางเคนก็ได้หรือไปทางขวานะคะ ซึ่งตรงเคนเนี่ยพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะรู้วิธีขึ้นแล้วนะคะ เออ มันทำให้เราเห็นมุมมองได้กว้างขึ้นนะ แล้วก็ดักยิงศัตรูได้ แล้วโกดังทางด้านขวาเพียงหลังเดียวนะคะ ที่จะมีกล่องซ้อนกันอยู่แบบนี้ค่ะ ให้เราทำการตั้ง ice wall นะคะ ให้สูงพอที่เราจะปีนขึ้นไปได้ นี่เป็นไง มุมยิงนี้โคตรได้เปรียบ คือเห็นโกดังฝั่งนั้นน่ะ จุดเกิดของอีกฝั่งนะคะ รวมถึงตรงกลาง แต่ถ้าน้องๆบอกว่ามันสยองไปเนาะ เราก็ตั้งต่ำๆหน่อยค่ะ เพื่อให้เราแบบ snap แบบกระโดดยิงก็ได้ค่ะ ส่วนวิธีการเล่นของฝั่งที่เสียเปรียบนะคะ ถ้าออกซ้ายเนี่ยเราก็ต้อง snap ยิงคนให้ดีเนาะ จากนั้นจุกเปลี่ยนตำแหน่งค่ะ พยายามรีบหามุม snap นะคะ ที่เป้ายิงของเราอ่ะอยู่ทางขวา เอ้ย เขามาชุบแล้ว พี่เจาะ ice wall ไม่ไหวค่ะ อ้อมเอาแล้วกัน นี้เป็นไง แล้วก็ snap ยิง อึ๊บ เปลี่ยนมาเป็นทางขวาอะ snap ไป เออ เมืองที่สี่ก็คือโรงเลื่อย มุมได้เปรียบก็คืออันข้างล่างค่ะ เป็นเพราะว่ามันมีของ มีกล่อง มีตู้คอนเทนเนอร์อยู่เยอะมากๆนะคะ เหมาะกับการหลบแล้วก็ snap ยิงเป็นอย่างมาก ส่วนซ้ายขวาเนี่ยเป็นทางโล่งนะคะ ให้หลีกเลี่ยง ก็สู้กันไปเลยแบบตรงๆนะคะ โอ้โห บนสะพานก็ไม่รอด ใต้สะพานก็ไม่รอด
เพื่อนเดี๋ยวเก็บของไว้ให้
ข้างหลังก็ไม่รอด พี่บอกแล้วตำแหน่งนี้คือดี แถมฝั่งนี้มันยังมีท่อนซุงนะคะ ที่ทำให้เราแบบมา snap ยิงได้ แต่น้องๆอย่าเข้ามาในขอนไม้ตรงนี้นะคะ น้องๆอาจจะออกไม่ได้ถ้าหากมีศัตรูมา พวกเธอชอบที่ชื้นๆกันเหรอเนี่ย หรือถ้าเราออกขวาเนี่ยมันก็มีท่อนซุงให้เรามา snap อีกนะ โอ้โห ฝั่งนี้ได้เปรียบสุดๆ แต่ทั้งสองฝั่งสามารถยิงลอดใต้สะพานได้ทั้งคู่นะคะ ส่วนฝั่งที่เสียเปรียบนั้นรู้สึกแบบโล่งมากค่ะ โอ้โห เหงาอ่ะ ก็ snap เอาระหว่างตู้คอนเทนเนอร์กับเตาปฏิกรณ์นะคะ เพื่อไม่ให้เหงาเกินไปนะคะ ให้ทุกคนมาตั้ง ice wall บริเวณนี้ แล้วกระโดดมานะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะได้มุมได้เปรียบกว่าฝั่งนั้นนิดนึง และมาในเมืองเซนทรัลนะคะ ฝั่งได้เปรียบคือฝั่งซ้ายมือ เพราะว่ามันสามารถไปได้ทุกทางเลยอันนี้ ซึ่งฝั่งนี้เนี่ยมันจะทำให้เราวิ่งขึ้นมาด้านบนได้ไวกว่านั่นเองค่ะ มันไม่มีกำแพงกั้น แต่เราก็ต้องพยายามแบบหลบมุมเข้ามาหน่อยนะ ไม่งั้นเราจะโดนคนข้างล่างยิงได้ค่ะ จะมาชาร์จหรอ จุดเกิดตรงเนี้ยมุม snap มันเยอะนะอะชืบ ซึ่งในแมปนี้มันจะมีอาคารสีชมพูอยู่สองอันนะคะ ซึ่งมันสามารถมาหลบตามขอบของอาคารได้ เออ เผื่อแบบเหลือเป็นคนสุดท้ายใช่ไหม แอบซุ่มยิงศัตรูแบบนี้ได้ค่ะ ซึ่งฝั่งที่เสียเปรียบนะคะ ออกตรงไม่ก็ทางขวาไปเลย เพื่อไม่ให้ฝั่งที่อยู่ด้านบนยิงมาได้ แต่ตำแหน่งที่ดีที่สุดของแมปนี้เนี่ย มันอยู่ใกล้กับฝั่งเสียเปรียบค่ะ นั่นก็คือบ้านสีชมพูที่เป็นสามชั้นแบบนี้ มันจะทำให้เรายิงคนที่อยู่ด้านบนได้นั่นเองค่ะ และสามารถขยับมาตรงระเบียงได้นะ อีกทั้งมันยังมีหนังยางนะคะ กระโดดขึ้นมา และมุมนี้เนี่ยทำให้เราเห็นศัตรูทั่วทิศเลยค่ะ มันยิงมุมนี้ได้ดีมากๆค่ะ เนี่ย ฝั่งนั้นก็ไม่รู้ว่าพี่อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน และถ้าหากเรามีไอวอลหนึ่งลูกนะคะ เราก็สามารถตั้งแบบนี้เนาะ แล้วก็กระโดดขึ้นบนหลังคาได้อีกชั้นค่ะ ให้จั่วของหลังคาเป็นที่กำบังให้เราอีกทีนึง แล้วเราสามารถยิงตึกข้างหลังได้ด้วยนะ แต่ฝั่งเสียเปรียบนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงอาคารขวามือที่มีหนังยางโดดขึ้นไปค่ะ เป็นเพราะว่าฝั่งนี้นะศัตรูมันจะเห็นเราง่ายมากๆเลยค่ะ เออ ตายกลางอากาศก็มีมาแล้วนะ เออซึ่งพี่มินเองก็เป็นหนึ่งในเหยื่อนั้นเหมือนกันค่ะ
เปล่าเราก็ตายเราตายคนแรกเราตายก่อนพี่แชมป์อีก
เนี่ยขึ้นมาปุ๊บโอ้โหศัตรูยิงเลยซ้ายขวาหน้าหลัง โอ้โห ตั้งไอวอลเทพมาก คือมันเห็นคนเยอะก็จริงนะ แต่ฝั่งนั้นก็เห็นเราเช่นกันค่ะ
ชื่อมูมินเหรอเมาส์มินเหรอน้องน้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ยังถามอีก ซึ่งฝั่งที่ได้เปรียบก็สามารถไปยึดอาคารสามชั้นได้ค่ะ
ที่เขาทำเป็นนารุเรื่องนารุโตะ Free Fire แล้วก็เป็น เป็นแมน
อ่าแสดงว่าคนคนนี้นะคะ น่าจะติดตามพี่มินจริงๆด้วย แต่เขาแค่จำชื่อช่องพี่มินไม่ได้เท่านั้นเองค่ะ เป็นไง มุมบ้านสามชั้นคือดีที่สุดนะคะ สแนปหรอ แล้วไปดูเมืองสุดท้ายนั่นก็คือบาซีเลียนั่นเองค่ะ ซึ่งบาซีเลียจะมีทั้งหมดสองตำแหน่งนะ เพราะฉะนั้นพี่มินขอเรียก A กับ B แล้วกัน ซึ่ง A จะเป็นจุดที่ไม่มีสนามบาสนะคะ ทั้งสองฝั่งไม่มีมุมไหนที่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบนะคะ เท่ากันทั้งคู่แต่ทางด้านล่างเนี่ยจะมีบ้านเยอะหน่อย ซึ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยสามารถขึ้นบ้านสามชั้นได้นะคะ ตำแหน่งบ้านสามชั้นน่ะดีที่สุดแหละ คือเห็นครอบคลุมพื้นที่มากๆนะคะ สแนปยิงได้หมดเลย หรือจะมาเป็นขึ้นหลังคายิงก็ได้เนาะ ซึ่งถ้าหากมีศัตรูดักยิงอยู่อ่ะ พี่แม็กเขาสอนวิธีการขึ้นชาร์จบ้านสามชั้นโดยไม่ต้องใช้บันไดกลางนะคะ ให้เราทำการตั้ง ice wall แล้วให้เพื่อนสองคนแรกเนี่ยต่อตัวกันก่อน ซึ่งเราจะต้องใช้เพื่อนทั้งหมดสามคนนะคะ ในการปีนตรงนี้ขึ้นไปได้อ่า เป็นยังไง ทีนี้เราก็สามารถขึ้นชาร์จได้แล้วค่ะ ตำแหน่งการยืนทั้งสามคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งฝั่งที่อยู่ด้านบนเนี่ยอาจจะมายึดบ้านสีเหลืองก็ได้นะคะ ซึ่งบ้านสีเหลืองเราก็รู้กันค่ะ มันสามารถดักยิงนะ บ้านสามชั้นได้ บ้านแม่มดก็ยิงได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามีคนมาขึ้นชาร์จ แล้วก็มาหลบหลังโซฟานะคะ คนมาแล้วก็ขึ้นมายิง กลับกันค่ะ ถ้าหากเราจะจัดการคนที่อยู่หลังโซฟานะคะ ให้เราทำการปาระเบิดไปที่มุมนี้ค่ะ อันนี้พี่มินตั้งเลือดให้เป็นห้าร้อยนะคะ ไม่งั้นโดนครั้งแรกก็ตายไปแล้ว แต่ฝั่งมุมบ้านเหลืองเนี่ยเป็นมุมที่เจอการปะทะกันบ่อยมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วย บางทีอาจจะโยนระเบิดดักหน้ามานะคะ แต่ฝั่งนี้มันจะได้เปรียบกว่าไง เพราะว่าเป้ายิงมันอยู่ทางขวานะคะ โอ้โห ตรงนี้เจอกันสามคนน่ะ บ้าไปแล้ว หรือเราจะอ้อมไปทางเนินข้างล่างก็ได้นะคะ ความสูงเนินมันเยอะจนคนอาจจะไม่สังเกตเห็นค่ะ ว่ามีคนอ้อมมายิงอยู่ ส่วนฝั่ง B นะคะ ที่มีสนามบาสเนี่ย มุมได้เปรียบจะอยู่ซ้ายมือ เนื่องจากมันมีอาคารเยอะมากเลยสำหรับการสแนปยิง บนล่างเนี่ยโล่งมากๆนะคะ หลีกเลี่ยงหน่อย ฝั่งได้เปรียบสามารถบุกได้สามทางเลยค่ะ และถ้าหากเราอยากจะขึ้นไปตรงหลังคาบ้านแม่มดนะคะ เราอยากขึ้นหลังนี้นะ ศัตรูมันยิงเราได้ ให้มาขึ้นหลังนี้แทนค่ะ ตั้ง ice wall ไป จริงๆต้องตั้งให้สูงกว่านี้นะคะ มันจะทำให้ ice wall หนึ่งลูกก็สามารถปีนขึ้นมาบนหลังคาได้แล้วค่ะ อ่า ยิงฟรีเลยนะ แล้วก็ยิงบ้านเหลืองได้ด้วย โคตรโกง ส่วนฝั่งที่เสียเปรียบเนี่ย อย่าออกซ้ายจะดีกว่านะคะ เพราะว่าศัตรูอ่ะยิงง่ายมากๆ ให้ขึ้นบ้านเหลืองนะคะ ไม่ก็ทะลุผ่านบ้านเหลืองมาดีกว่า ฝั่งขวามือของฝั่งเสียเปรียบนะคะ มันเป็นลานโล่งมากๆ เพราะฉะนั้นไม่ควรออกมาค่ะ ฝั่งซ้ายมันจะมีกล่องให้เรากระโดดสแนปยิงก็จริงนะ แต่พี่คิดว่าบ้านเหลืองอ่ะคือมุมดีที่สุดแล้วค่ะตรงนี้ มาขึ้นมาชั้นสองแล้วยิงค่ะ โอ้โห เพียบเลยเห็นไหม แล้วใครให้ออกตรงที่โล่งเนี่ย เอ้ย นิดนึงถ้าไม่มีไอวอลเขาตายแล้วนั่นน่ะ แล้วดูคนชอบไปกระจุกกันตรงบ้านแม่มดอันนั้นนะคะ เวลาจะออกก็ตั้งไอวอลกันไว้ก่อนก็ได้ แล้วยิง สแนปยิงตรงอาคารตรงนี้ก็ได้นะคะ บอกแล้วอย่าออกซ้าย ออกตรงๆมาเลยดีกว่า ถ้าฝั่งที่เสียเปรียบรู้สึกหมั่นไส้บ้านแม่มดนะคะ ให้ขึ้นมาตรงรั้วของสนามบาสค่ะ แล้วก็ยิง แต่อันนี้ก็คือเขาต้องไม่โฟกัสเรานะคะ เช่นเขาไปยิงเพื่อนเราก่อนเราถึงจะมาตรงนี้ได้นะ
อืมมาตัว สวยพี่มามิน
อ๋อ ไม่ธรรมดา
จัดการมันจัดการพี่มามิน
จ้า
มันเจ็บหนักแล้วมันยาอยู่
จ้าจ้า เอ้ย เอ้ย ลงมาทำไมล่ะ
เฮ้ย ตึงเกิน
โอเคค่ะ และเป็นยังไงกันบ้างคะกับ สี่ วี สี่ มุมได้เปรียบของแดนชำระบาป คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ให้พอสมควรเลยเนาะ
เก็บไปสิบสองคิวโคตรตึง
<laughs> เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ และแล้วก็มาถึงการประกาศรางวัลกิจกรรมแจกเพชรฉลอง แปดแสน ซับนะคะ ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนที่มาร่วมสนุกกัน ซึ่งครั้งต่อไปนี้อยากให้พิมพ์คำว่า ยู ไอ ดี มาด้วยนะคะ ถ้าหากพิมพ์เลขมาเฉยๆ โปรแกรมมันหายากมากค่ะ และน้องๆต้องมาเม้นในคลิปล่าสุดเท่านั้นนะคะ ครั้งนี้น้องก็ต้องมาเม้นใน สี่ วี สี่ เนาะ พี่จะ search keyword คำว่า ยู ไอ ดี นะคะ มันจะได้ประหยัดเวลาการสุ่มของพี่มินเนาะ มีทั้งหมด สองร้อย กว่าคนนะคะ ที่มาเล่นกิจกรรมนี้ และคนแรกก็คือน้องนะโมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพี่ขอเช็คก่อน น้องแชร์คลิปพี่เป็นสาธารณะแล้วนะคะ ก็รับไปคนที่สองได้แก่ น้องกันค่ะ หนูเป็นสายฟรีค่ะ อ่า และน้องก็แชร์คลิปพี่เรียบร้อยนะคะ และคนที่สามได้แก่ น้องแปะกวยนั่นเองค่ะ เข้ามาดูแล้วน้องแชร์แล้วเนาะ ก็ยินดีให้กับผู้โชคดีนะคะและคนสุดท้ายของวันนี้คือน้องสตังค่ะ อันนี้ติดตามพี่มาประมาณ สี่ เดือนแล้วก็ถือว่าเยอะนะคะ ขอบคุณมากที่มาดูคลิปพี่มินตลอด และรายชื่อพวกนี้นะคะ ไม่ได้อยู่ในแบ็คลิสต์ของพี่มินเนาะ ก็รับไปเลยค่ะ คนละ ห้าร้อย เพชรกันเลยทีเดียว น้องๆคนอื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ มีโอกาสแน่นอน ถ้าหากไม่เล่นเลยเนี่ย แสดงว่าไม่มีโอกาสเลยค่ะ และตอนนี้ยังเหลือรางวัลอีก หก รางวัลนะคะ อย่าลืมมาร่วมเล่นกันละถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเท่านั้นค่ะ
เหมือนเดิมง่ายๆเลยค่ะ กดติดตามช่อง Mouth Min นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเลือกเป็นทั้งหมด ฟังอีกครั้งนะคะ บางคนเนี่ยดูมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามใช่ไหมล่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ อย่างที่สองนะคะ ให้กดไลค์คลิปนี้นะคะ
มุมได้เปรียบ สี่ วี สี่ แดนชำระบาป
อย่างที่สามคือแชร์คลิปนี้ลง Facebook ตั้งเป็นสาธารณะ สาธารณะคือต้องเป็นรูปลูกโลกเท่านั้นนะคะ คนไหนทำไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวพี่มินสอนนะคะ ให้กดเปลี่ยนรูปไอคอนที่เป็นรูปเพื่อนเนี่ยจากนั้นให้กดเป็นสาธารณะที่เป็นรูปลูกโลกค่ะ ทีนี้พี่มินก็จะเห็นโพสต์ของทุกคนแล้วทำเสร็จแล้วเนี่ยมาเม้นบอกชื่อเล่นในชีวิตจริง เลข ยู ไอ ดี ชื่อ Facebook ของตัวเองนะคะ คนไหนชื่อเฟซซ้ำๆเนี่ยสั้นๆ หายากวางลิงก์ไว้ได้เลย เม้นให้อยู่ในคอมเมนต์เดียวกันนะคะ คนละหนึ่งเม้นพอ คนไหนเม้นเกินเดี๋ยวพี่มินไปตามรบแล้วก็อย่าไปเม้นตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เดี๋ยวโปรแกรมมันอาจจะหาไม่เจอ
พี่มินจะแจกทั้งหมด สาม คลิปนะคะ จนครบ สิบ รางวัล
ทวนกติกาอีกครั้งหนึ่งกดติดตามช่อง Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกเป็นทั้งหมด ข้อที่สองคือกดไลค์คลิปนี้ ข้อที่สามคือแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook ตั้งเป็นสาธารณะ ทำเสร็จแล้วมาเม้นบอกชื่อเล่น เลข ยู ไอ ดี ชื่อ Facebook นะคะ
พี่มินก็ขอให้ผู้ติดตามทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่